บ้านกระป๋อง หมู่ที่ สาม ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลา เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ และเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์อามัดฮายีตาเห ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม บ้านกระป๋อง ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโต จังหวัดยะลา ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี หมู่บ้านกระป๋อง ทำอาชีพเกษตร ปลูกยางพารากับสวนทุเรียน แล้วก็เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ปลูกผัก เพื่อเสริมรายได้ให้กับครัวเรือน หมู่บ้านกระป๋องดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นอกจากนี้ความมั่นคงทางอาหารยังเริ่มต้นขึ้นจากจุดเล็กๆในบ้านกระป๋อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวซามิฮาหะค่ะ เป็นประธานแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านเกษตรผสมผสาน เมื่อก่อนสตรีในหมู่บ้านเรามีอาชีพหลักก็คือกรีดยาง หลังจากกรีดยางก็คือมีเวลาว่าง เวลาฝนตกเราก็ไม่มีรายได้เสริม เงินก็ไม่มี กะยะก็เลยรวมกลุ่มสตรีมาปลูกผักสวนครัวเกษตรผสมผสาน แล้วก็ทำขนมเพื่อเสริมรายได้ให้กับสตรีในหมู่บ้าน เรามีการปลูกผักแบ่งเป็นสามโซน โซนที่หนึ่งผักกินใบ โซนที่สองผักสมุนไพร โซนที่สามผักสวนครัว เพื่อเป็นอาชีพเสริมให้กับสตรีในหมู่บ้านค่ะ กะยะได้พากลุ่มสตรีออกไปศึกษาดูงาน แล้วก็ไปขายของตามบูธในงานต่างๆ เพื่อให้เราได้มีการพัฒนาตัวเองในการกลับมาทำผลิตภัณฑ์ของเราให้ดียิ่งขึ้น เมื่อก่อนเราแค่ทำสวนยางกรีดยางช่วงเช้าๆ พอช่วงบ่ายๆเราว่าง สามารถมารวมกลุ่มทำอะไรก็ได้ กะยะก็เลยมีความคิดว่าปลูกผัก เพราะเป็นเศรษฐกิจหลักในหมู่บ้านเรา เราต้องใช้ดีกว่าไปซื้อของเขา แล้วก็ขนมเราแปรรูปได้หลายอย่าง เพื่อเป็นอาชีพให้กับสตรีเรา มีรายได้เสริม ช่วงนี้ก็เลยทำให้สตรีเรามีรายได้เสริม สามารถใช้รายได้จากการขายผัก ขายขนม มาเป็นรายได้หลักของสตรีเรา
พื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านกระป๋องเป็นภูเขาสูง แต่ชาวบ้านที่นี่ก็สามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยแบ่งพื้นที่หนึ่งไร่จากในสวน เป็นแปลงผักสวนครัวที่สามารถสร้างรายได้ได้มากถึงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยพี่ดวงจันทร์สายล่าเกษตรกรตัวอย่าง ได้พาพวกเราเข้ามาชมแปลงผักบนภูเขาที่กำลังออกผลผลิต นอกจากนี้บ้านกระป๋องยังได้มีนวัตกรรมการนำโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ในสวน ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีให้เข้ากับบริบทพื้นที่ เพื่อลดรายจ่าย และสร้างความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
หมู่บ้านของเราเข้มแข็งอยู่เย็นเป็นสุข สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ